สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ฮัลโหล ฮัลโหล one two three ฮัลโหล one two three นะแอมแอม สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก นะครับ เป็นช่องดูดวงชะตา ซึ่งมากกว่าการดูดวง นะจะบอกในเรื่องราวต่างๆนะเออแล้วก็คลายเครียดด้วย นะจากหลักสถิติต่างๆนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข นะครับ หลายคนก็ดีขึ้นนะนะ เออบางคนก็มีปัญหาอุปสรรค นะครับ ได้ติดต่อ ติดต่อมาอาจารย์บอกอาจารย์ ทำไมที่อาจารย์ทายเนี่ยมันแม่นเหลือเกิน นะ ตอนแรกเขายังเถียงนะนะเออ ซี อี โอ ของอาจารย์นะตอนแรกก็ยังเถียงนะบอก อะไรดวงดีแล้ว จะมีปัญหาอะไรอีก ไม่มีแล้วมั้งเออ อาจารย์ก็ทายตามดวงชะตาละครับนะ ทายตามดวงชะตา เสาเป็นกาลากีนีเนี่ย เสาเกี่ยวข้องกับของเก่า เรื่องราวเก่าๆ จะกลับมาสร้างความเสียหายให้กับคุณ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปดูสิว่า ทั้ง สิบสอง ราศีเนี่ย คุณมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหม ปัญหาเก่าๆ อะไรหรือเปล่า มีศัตรูไหม นะไม่ใช่ว่าจะเป็นหอกข้างแค่กลับมา ย้อนสอนทิ่มหาคุณเมื่อยามดวงชะตาคุณกำลังดี เห็นไหมเออบางคนบอกอุ้ยดวงฉันจะดีแล้ว นะจะต้องมีอุปสรรค นะมันก็แปลกนะคนเราเนี่ยเมื่อยามดวงจะดีเนี่ยมักจะมีอุปสรรค มาขัดขวางก่อนเสมอ นะมันก็เปรียบเสมือนกับว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด นะครับเออมันก็เป็นปัญหาจากเก่าๆนะ ก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นอย่างไร ก็ขอให้รอดพ้นปลอดภัยแล้วกันในเรื่องงานทั้งสิบสองราศี นะครับเออนะ ซี อี โอ ของอาจารย์นะกำลัง คุ้มเครียด <laughs> ลูกค้ารายใหญ่นะเทรดหุ้น เออหุ้นเสียหายหุ้นตกอ่ะไปยี่สิบล้านนะเขากำลังเครียดอยู่ เครียดโอ้ยทำไงเดี๋ยวนะอาทิตย์หน้า ยื่นเรื่องไปแล้วอาทิตย์หน้าต้องยื่นเรื่อง เออว่าจะลูกค้าคนนี้จะหลุดมือหรือเปล่า อันนี้ก็ขอให้โชคดีนะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันคุณเป็นอย่างไรบ้าง ชีวิตคุณยังรอดปลอดภัย ดีอยู่หรือเปล่า นะครับนะก็ขอให้รอดพ้นนะนะเออ โอเคอันนี้เดี๋ยว จะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของความฝันนะประจำในวันศุกร์นี้ นะว่าดวงชะตาความฝันในแรมสองค่ำจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยความฝัน ของคุณจะเป็นจริงในสามวันข้างหน้า นะ ก็ขอให้โชคดีมีชัยแล้วกันฝันให้ดีเข้าไว้ นะในดวงชะตาของคุณ อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึง ใส่นุ่งผ้าชุดใหม่ในวันศุกร์ นะถือว่ามีทรัพย์มากนะครับ สระหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจ นะลมขึ้นตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีโภคทรัพย์ <laughs> ตัดผมใหม่มีลาภเออตัดเล็บมีโภคทรัพย์ ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์ นะครับแต่ในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียด นะ เออให้คุณติดต่อมาดูกับอาจารย์นะครับและแจ้งถึงแฟนคลับนะสมาชิกดูดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่า นะ ขาเก๋าทั้งหลาย <laughs> ลูกค้าเก่าขาเก๋า เออนะหลายคนของอาจารย์เนี่ย นะใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนบอกล่วงหน้านะ บางคนก็มาจองคิวดูดวงชะตากับอาจารย์แล้ว นะครับเพราะถ้าคุณมาจองคิวช้าเนี่ยดูดวงปีใหม่นะ <laughs> เดี๋ยวก็เหมือนปีที่แล้วอีกนะบอกอาจารย์ต้องมามาช้าเนี่ยอาจารย์นัดคิวแล้วไม่ทัน นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องนัดตั้งแต่ล่วงหน้า ถึงจะดี นะครับมันจะได้แบบจัดสามารถที่จะจัดคิวนู่นนี่ได้ล่วงหน้านะ โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อนเลยนะ เซียมซี ประจำในวันนี้นะครับ <coughs> เป็น ได้ไปที่ สิบเอ็ด นะครับ โชคชะตาของท่านในช่วงถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะ ท่านจะสมหวังในเรื่องของลาภยศเกียรติสรรเสริญสุข เงินทุนเงินทอง จะประสบความสำเร็จปลอดโปร่งดีนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยก็จะสำเร็จสมหวังลุล่วงราบรื่นได้ดี นะ แต่ท่านก็ต้องหาทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรอบคอบระมัดระวัง นะ ในเรื่องของความรักนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ย ก็ถือว่า นะชีวิตก็จะสดใสในเรื่องของความรัก จงทนุถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันนี้ไว้ นะ เป็นการดี นะครับ เออ อย่างที่บอกนะในเรื่องของความรักเนี่ย มันมีถูกใจ กับเข้าใจ เออ คุณจะเอาแบบไหน ถูกใจแต่ไม่เข้าใจ หรือเอาเข้าใจแต่ไม่ถูกใจ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยนะ เออ ดูสิฮาร์ดดิสก์มันขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยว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  จะต้อง ปิดเครื่อง reset ลบฮาร์ดดิสก์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะครับนะมาต่อนะ เมื่อกี้ต้องปิดเครื่องไปสักพักหนึ่งสักครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยเปิดคอมขึ้นมาใหม่ นะเออมันก็พอที่จะมีฮาร์ดดิสก์เพิ่มขึ้นมาบ้าง นะเออคอมของอาจารย์เนี่ยมันก็แก่ตามสภาพอะนะ วันหนึ่งทำได้วันละคลิปเอง มันทำข้อมูลได้มากไม่ได้หรอกนะ อันนี้นะในดวงชะตาเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดถึง ในเรื่องของธุรกิจนะครับการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ก็จะมีงานเข้ามานะคุณก็จะได้รับผลประโยชน์ที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรที่จะละโมบโลภมากนะคิดกำไรเอาพอเหมาะพอควรก็พอแล้วนะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนะท่านก็จะมีโชคดีนะครับ เออแล้วก็ผู้บังคับบัญชาก็จะสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านมีอนาคตที่ดีขึ้นนะ ต่อมาในเรื่องของคะแนนสอบของท่าน ถือว่าวันนี้คะแนนสอบการแข่งขันของคุณ ดีเยี่ยมดีเลิศประเสริฐศรีเลยนะครับในดวงชะตา ต่อมา ในเรื่องของสุขภาพนะถ้าถามถึงสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บของคุณเนี่ย นะอาการก็อาจจะรุนแรงขึ้นบ้างนะแต่ก็ที่จะสามารถรักษาให้หายได้ โรคที่พึงระวังก็เกี่ยวข้องกับทางหัวนะครับแล้วก็บริเวณอกนะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ในดวงชะตาของคุณ โอเค อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว today ต่อเลย นะเออพูดยาวมากไม่ได้เดี๋ยวฮาร์ดดิสก์เต็มนะอันนี้ในดวงชะตาของคุณ นะครับ ประจำในวันศุกร์ วันศุกร์เนี่ยวันนี้ สีที่ควรเว้นให้เว้นสีดำเว้นสีดำนะจ๊ะสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีเขียวเป็นต้น สีที่ดีสุดเลยในวันนี้ก็คือสีชมพูนะครับ สีชมพูดีที่สุด นะในดวงชะตาเนี่ยในวันเนี้ย ถ้าคุณมีความขยันขันแข็งอย่างเต็มที่ถือว่าคุณจะมีโชคลาภอย่างเต็มที่ แต่ก็ในระดับหนึ่งนะครับเพราะโดยตำแหน่งก็เป็นประในดวงชะตา แล้วก็ สีที่รองลงมาคือสีส้มได้สีส้มได้ นะอัญมณีก็คือโกเมนนะครับทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ทิศตะวันตกเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะในดวงชะตาเพราะฉะนั้น นะครับตามดวงชะตาเนี่ยคนที่ไม่ดีคือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนคนเกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณไม่ดีปัญหาเก่าๆต้องระวัง นะใครที่ชักชวนคุณไปทำอะไรซึ่ง เป็นเรื่องคอขาดบาดตาย นะก็ระวังอาจจะไปตายแทนเขาหรือไป รับผลกรรมแทนเขา ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยต้องระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับโรคพยาธิต่างๆนะครับต้องระวังเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ ระบบเลือดตะคริวความดันโลหิต เส้นเลือดตีบ นะอัมพฤกษ์อัมพาตต้องระมัดระวังไว้หนึ่งปัญหาทางสายตาด้วยนะครับในดวงชะตา ต่อมา คนที่เกิดในวันจันทร์คุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยคุณก็จะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อในเรื่องของหลักทรัพย์นู่นนี่นั่น ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์นะถือว่าคุณต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ย ในดวงชะตาของคุณถือว่า คุณจะรับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ไว้ใจคุณเต็มที่อันนี้ไม่ต้องกังวลอะไรมากมาย นะในดวงชะตาของคุณ วันนี้ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ก็จะมีอิทธิพลดาวพระจันทร์ทับดาวมฤตยู นะช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที นะครับก็อาจจะเป็นคนที่อารมณ์ คิดอะไรไม่ซ้ำแบบใคร นะในดวงชะตาของคุณ แล้วก็อาจจะคิดมากบ่นลอยๆออกมาด้วย นะในดวงของคุณแล้ววันนี้ดาวพระจันทร์ก็ย้ายราศี นะดาวพระจันทร์ย้ายเนี่ยช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีตำแหน่งก็เป็นมหาอุด มหาอุดวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะมาประสบผลความสำเร็จ นะครับดาวมหาอุดเนี่ยเขาเรียกว่าขึ้นเร็วลงเร็วครับ เออเพราะฉะนั้นถ้าคุณขึ้นไปแล้วเนี่ยนะ ต้องระวังต้องรอบคอบนะครับดวงชะตาหลายดวงที่อาจารย์ได้เห็นมาเนี่ยนะ บางคนมหาอุดเพียบเลย มหาอุด ห้าหกตัว ทุกวันนี้ยังขายลูกชิ้นปิ้งอยู่เลยเออดวงตกครับดวงตก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องประคับประคองดวงชะตาของคุณให้ดีอย่าให้มันล้มนะ อาจารย์ถึงได้บอกเสมอว่าคนที่มาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยคุณอย่าล้มนะบางคนเข้าใจไม่เข้าใจล้มเนี่ยหกล้มเหรอไม่ใช่หกคือล้มล้มในดวงชะตา ล้มในดวงชะตาเนี่ยมันหนักนะหมายถึงล้มถูกฟ้องร้องล้มละลายมีคดีความวุ่นวายมีปัญหามีหนี้สิน นะมันก็ไม่ดีอันนี้เขาเรียกว่าล้มในดวงชะตาเนี่ยมันหนักกว่าล้มในชีวิตจริง นะครับมันเป็นบาปบุญคุณโทษนะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะทำอะไรก็โดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบนะครับอย่างที่บอกเนี่ยดวงคุณเนี่ยหาโอกาสมาดูดวงชะตากับอาจารย์สักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกให้อย่างละเอียดว่าคุณจะต้องไประมัดระวังช่วงไหนเวลาไหน นะครับเพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยนะ ตั้งแต่ประมาณช่วงคือถ้าดวงมันไม่ดีเนี่ยนะมีปัญหาวุ่นวายเนี่ยกลิ่น กลิ่นหรือเรื่องราวหรือ ลางสังหรณ์มันจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหน้าเป็นต้นไป นะเพราะฉะนั้นสิบสองราศีนี่คุณอาจจะได้กลิ่นก่อนนะ เอ๊ะ อาจจะมีเฮ้ยรู้ข่าวลงข่าวลือนู่นนี่นั่นเออเพราะฉะนั้นคุณรอเตรียม อ่า <laughs> ข่าวลงข่าวลือเออต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะอย่าไปคิดมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นข้าราชการใครที่เป็นนักการเมืองนะ ปีหน้าเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่ใสซื่อบริสุทธิ์ คุณไม่มีมลทินคุณไม่มีปัญหาอะไรเก่าๆซึ่งจะสร้างความเสียหายกับคุณในเรื่องของการงานคุณจะรอดพ้นปลอดภัยคุณลอยลำได้เลย นะครับแต่คนที่มันมีปัญหาน่ะสิจะถูกเห่าถูกหอน คือคนที่มีปัญหาเก่าๆอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเก่าๆเนี่ย ต้องระวัง นะต้อง แบบอย่าอะไรอย่าแสดงฝีมืออะไรมากมาย นะถ้าคุณจะนำเสนอเขาเรียกว่าอะไรนะ ชูธงคนที่จะเป็นผู้นำ การเมืองผู้นำพรรคบุคคลคนนี้ไม่ว่าชายหรือหญิงก็แล้วแต่จะต้องเป็นคนที่ไม่มีมลทินสิ้นเชิงต้องเป็นคนที่ใสซื่อบริสุทธิ์ไม่มีปัญหาเก่าๆซึ่งจะย้อนกลับมาแทงข้างหลังได้อันเนี้ยชนะแน่นอนในดวงชะตา นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้ ครบแล้ว นะต่อมามาเริ่มต้นที่ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยดวงชะตาของคุณ การงานในวันนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับก็ทำให้ดีที่สุดนะ อย่าไปคิดมาก ส่วนในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยดาวพระศุกร์ก็ยังมีรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง นะในดวงชะตาและความรักก็พยายามคุยกันให้น้อยๆนิดนึงนะในดวงชะตาของคุณ แล้วก็ส่วนในเรื่องของ รายจ่ายต่างๆจะมีอีกไหมนะให้คุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในเรื่องของหนี้สินด้วย นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภชาวราศีพฤษภเดี๋ยวดวงชะตาคุณวันนี้ไม่ดีนะ ระวังเรื่องงานอาจจะมีปัญหาอุปสรรคแต่รายได้คุณก็ยังดีมีเข้ามาอยู่บ้าง นะครับดาวการเงินคุณในวันนี้ก็ถือว่ามั่นคง นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยก็ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ นะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนู่นนี่นั่นต้องใจเย็นกันนิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาของคุณ ถือว่า ในด้านการงานเนี่ยนะครับถ้ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น นะครับหรือถ้าใครยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยคุณจะต้องประคับประคองในเรื่องของการงานของคุณได้ดี นะในด้านของการเงินเนี่ยดาวพระจันทร์ก็ยังอยู่ในภพราภะ การเงินในวันนี้ก็ถือว่าดี นะครับถ้าคุณจะทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะผ่าน ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎชาวราศีกรกฎในวันนี้คุณก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการการทำงาน นู่นนี่นั่น นะเออดาวจันทร์ก็มาอยู่ที่ ราศีพฤษภใช่ใช่ใช่เออเดี๋ยวนะมาอยู่ที่ราศีพฤษภนะเพราะฉะนั้นเป็นมหาอุดเพราะฉะนั้นในเรื่องของ งาน นะครับในการทำงานของคุณเนี่ยก็ถือว่าดีคุณจะมีโชคลาภคุณคิดอย่างไรได้อย่างนั้น นะส่วนในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยอิทธิพลดาว พระอาทิตย์ก็อยู่ในภพพันธุนะการเงินในวันนี้ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากมายมันได้ไม่เยอะหรอกนะในเรื่องของเงินเงินทองทองของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยในดวงชะตาของคุณในวันนี้ การเงินนะครับวันนี้ก็ถือว่ามั่นคงในเรื่องเงินเรื่องทองนะส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยก็ถือว่ามีเกณฑ์การเจรจาติดต่อ ในเรื่องของงานดีที่ดีในระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้ เลิศเลอดีเลิศประเสริฐศรีอะไรมากมาย ส่วนในเรื่องของ ความรักวันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันดวงชะตาของคุณในวันนี้ถือว่าดีนะครับก็จะมีเงินมีทองมีรายได้ที่ดีเข้ามานะการเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆก็จะประสบผลความสำเร็จ นะครับพอหลังจากแปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ย ชาวราศี กันเนี่ยนะครับก็ต้องอดทนประคับประคองนะอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้สักระยะหนึ่งหกเดือน พอปีหน้าเนี่ยดวงคุณดีเต็มที่หนึ่งปีเต็มๆเลยนะ ของชาวลัคนาราศีกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลในเรื่องของการงานเนี่ยถ้าคุณติดต่องานนะต่างกับต่างถิ่นต่างแดนก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะในช่วงนี้คุณพูดอะไรลอยๆมาหรือพูดเป็นตัวเลขก็ให้ไปซื้อเลขนั้นนะครับอันนี้ก็คือโชคลาภของคุณส่วนในด้านของการเงินวันนี้ก็ถือว่าดีจะมีโชคลาภในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานะครับชาวราศีตุลคุณก็เป็นคนที่ปากกระใจตรงกันในช่วงนี้ นะในเรื่องของ ความรักของคุณเหรอก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกชาวราศีพิจิกในเรื่องของงานของคุณเนี่ยดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพวินาศ นะงั้นในดวงชะตาการงานมักพบกับความเสียหายนู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องแก้ไขในเรื่องของงานของคุณหรือควรทำงานแบบค่อยเป็นค่อยไปหรืออยู่เบื้องหลังถึงจะดีในด้านของการงานในด้านการเงินเนี่ยดาวการเงินก็ไปอยู่ในภพสัจจะนะครับการเงินในวันนี้ก็ถือว่าถ้าคุณต้องการขอความช่วยเหลือเจรจาติดต่อเรื่องการเงินก็ถือว่าจะประสบผลความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูในเรื่องของงานวันนี้มั่นคงดี นะครับการเงินก็ต้องขยันนะถึงจะได้เงิน นะในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรในวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษ นะครับแต่มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณอยู่นะ ในด้านของ การงานเนี่ย ของคุณในวันนี้ก็ถือว่าจะมีโชคในเรื่องของงานนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ราศีกุมดวงชะตาของคุณในวันนี้ก็ถือว่า ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ถ้าคุณจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในวันนี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในดวงชะตาของคุณในด้านของความรักดาวคู่ก็อยู่ในภพสู่พระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลองสุขภาพร่างกายของคนรักคู่ครองนิดนึง อาจจะมีปัญหาและอุปสรรค ในดวงชะตาของคุณ เออดาวอยู่ในภพสุภะนะแต่ก็ต้องระวังสุขภาพ นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนดวงคุณในเรื่องของงาน นะครับการเงิน นะก็ถือว่ายังมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่ และดวงชะตาคุณไม่ควรเสี่ยงโชคในวันนี้เพราะว่ายังไม่ค่อยมีโชคลาภ สักเท่าไหร่แล้วก็อย่าไปคาดหวังในเรื่องของเงินมากมายนักนะครับในดวงชะตาของชาวราศีมีน ในด้านของความรักในวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับวันนี้คุณจะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณ นะในการแก้ไขปัญหาหรือในการติดต่อสื่อสารต่างๆจะเป็นผลดีในดวงของคุณนะครับ โอเค อันนี้ครบ สิบสอง ราศีแล้วนะ เดี๋ยวมาเสี่ยงไพ่ ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับ ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ใบที่หนึ่งนะครับ ชุบ ใบที่สอง ชุบใบที่สามโอเค ให้เวลาสิบวินะเริ่มเจ๊ของสาสีของฉีกป่วยก็จับ ใบที่หนึ่งวันนี้ฟ้า แปดไม้เท้าหรือถือว่าดีนะครับ คุณก็จะมีความกระตือรือร้นมีการเจรจา นะติดต่อสื่อสารต่างๆการงานก็จะเติบโตดีขึ้น การเงินก็ถือว่าดีได้ได้เงินนะครับ ความรักก็ถือว่าคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ครับ สี่ดาบ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณในวันนี้ก็ถือว่านิ่งๆ การงานก็ยังไม่ได้มีการขยับขยายอะไรมากมายนัก คลิปทบทวนในเรื่องต่างๆนะครับ การเงินก็จะมีรายได้ตามเข้ามาในภายหลัง ส่วนในเรื่องของความรักเป็นช่วงที่พักฟื้นจิตใจ สักระยะหนึ่งนะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ครับ The Tower ดวงชะตาของคุณในวันนี้ก็ถือว่าให้ระวังอุบัติเหตุไม่ควรที่จะไปปีนที่สูงที่ไหน นะครับ ระวังอุบัติเหตุ การงานก็มักจะพบกับอุปสรรค ต้องรอบคอบ ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็มีรายจ่ายมีเรื่องเสียทรัพย์นะครับ ส่วนในเรื่องของความรัก มีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหันโดยมิได้นัดหมายนะในดวงชะตาของคุณ โอเคนี่ครบ สิบสอง ราศีแล้ว ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ